สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูข้าวJB ตอง8นะ22 วันแล้วครับก็ข้าวเริ่มแตกแขนงกี่แต่งเขาเรียกว่าอะไรกาบข้างๆเริ่มแตกแล้วครับนี่ครับเขียวอยู่ก็มีเหลืองบ้างนะครับก็เดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์เดี๋ยวต้อมจะใส่ปุ๋ยฉีดยาอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของแมลงบั่วก็ยังมีอยู่นะครับสภาพอากาศยังเย็นๆอยู่บ้างนะครับก็เดี๋ยวต้องหมั่นดูแลบำรุงเนาะก็เห็นพี่ๆสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของออติว่ากับอามูเล่เนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ใช้ช่วงไหนกันแน่นะครับเพราะว่าบางทีอ่ะ พี่ๆเขาก็บอกว่าอามูเล่ฉีดตอนข้าวตั้งท้องแล้วข้าวออกก็เป็นอามูเล่อย่างนี้ได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ที่ต้อมได้ใช้นะ คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะออติว่าเนี่ยเขาจะเกี่ยวกับเรื่องของช่วยช่วงข้าวตั้งท้องมากกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำอามูเล่เขาก็ช่วยแต่อามูเล่เขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดใสน้ำหนักดีด้วยนะครับก็คือมันแล้วแต่คนฉีดเนาะคือออติว่าเนี่ยต้อมใช้มานานมากเลยออติว่าเนี่ยเขาอยู่กลุ่ม3บวก11นะครับสารกำจัดโรคพืชนะชื่อสามัญของเขาอ่ะไดฟีโนโคคาโซนะบวกอาท็อกซิโนบินเนี่ยไอไดฟีโนโคคาโซน่ะเป็นชื่อเดียวตัวหน้าเนี่ยชื่อเดียวกับของอามูเล่แต่อามูเล่มันมีตัวบวกไม่เหมือนกันนะครับออติว่าเนี่ยใช้ในช่วงข้าวท้องจะดีกว่านะครับถ้าถามต้อมนะเกี่ยวกับเรื่องของโรคอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นโรคแอนทราโนสนะครับหรือกุ้งแห้งกาบใบแห้งใบจุดสีน้ำตาลโรคใบไหม้ราสนิมกาบใบเน่านะครับหรือโรคเมล็ดด่างเมล็ดดำที่เวลาข้าวออกมาแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีนะครับแล้วมันจะเป็นนะครับอัตราการใช้เนี่ยยังไงนะครับคือส่วนใหญ่แล้วถ้าเราฉีดเพื่อป้องกันในช่วงของข้าวตั้งท้องฉีดอยู่แล้วนะครับ5-20 ซีซีแต่ถ้าถามต้อมนะต้อมใช้ประมาณ10 ซีซีนะครับฉีดแต่ถ้า พี่ๆน้องๆอยากจะใส่5 ซีซีก็ได้นะครับแต่ต้อมว่าประมาณ10กำลังพอดีนะครับไม่เกิน15นะครับกำลังพอดีเลยต่อน้ำ20 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแต่ถ้าเราใช้โดรนนะครับ1ขวดเนี่ย250 ซีซีเนี่ย1ขวดนะเนาะมิลลิลิตรอ่ะ ฉีดได้ประมาณ10 ไร่10 ไร่นะครับห้ามเกินนะคือตัวนี้ต้อมใช้มานานมากแล้วค่อนข้างที่จะดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราต้อมเกี่ยวกับเรื่องของพวกเมล็ดด่างเมล็ดดำอันนี้ช่วยได้เยอะนะครับเวลาออกมามันจะไม่เป็นเนาะราคาแถวบ้านนะต้อมก็ไม่รู้ที่อื่นเท่าไหร่นะของแถวบ้านต้อมอ่ะ200 มิลลิลิตรอ่ะ250 มิลลิลิตรอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ500 400กว่าบาท500ประมาณนี้500ไม่เกิน550ประมาณนี้เนาะส่วนไออามูเล่อ่ะอามูเล่จะแพงกว่าประมาณ100กว่าบาทหรือ100อยู่ที่ร้านค้าเนาะเป็นกลุ่มอะไรนะครับกลุ่ม3สารป้องกันกำจัดโรคพืชเหมือนกันชื่อสามัญนะครับชื่อสามัญอ่ะเหมือนกันเลย ไดฟีโนโคคาโซนนะครับตัวหน้าเหมือนกันแต่ไอตัวท้ายไม่เหมือนโฟพิโคนาโซนเนี่ยไอตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องอะไรนะครับมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดใสน้ำหนักดีน้ำหนักเต็มดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้าวแป้งนะครับออกฤทธิ์ดูดซึมนะครับฉีดช่วงข้าวออก ข้าวออกเนี่ยหมายถึงช่วงไหนมีพี่ๆถามว่าฉีดอามูเล่ในช่วงไหนได้บ้างนะครับช่วงตั้งแต่ข้าวเข้าน้ำนมยาวไปเลยยันข้าวก้มยันจะเก็บเกี่ยวฉีดได้ตลอดนะครับในช่วงของอามูเล่นะฉีดได้เลยนะครับทำให้ต้นข้าวเนี่ยแข็งแรงแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำเขาก็ช่วยเพราะเขาเป็นตัวกำจัดเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราอยู่แล้วช่วยให้ข้าวเต็มรวงน้ำหนักดีนะครับกาบใบแห้งเชื้อราอะไรพวกนี้ คือมันใช้ได้นะครับ1ขวดเนี่ย250มิลลิลิตรเนี่ยใช้10ไร่เหมือนกันเหมือนกับออติว่าเลยคืออัตราการใช้เท่ากันเลย5ถึง 15ถึง20ซีซีต่อน้ำ20ลิตรนะครับอันนี้ใช้เยอะหน่อยในช่วงของข้าวออกแล้วเพราะเขาจะช่วยบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนมแป้งนะครับแล้วก็ทำให้น้ำหนักดีนะครับข้าวเต็มโครงดีสำหรับตัวของอามูเล่คือต้มใช้2ตัวนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วเม็ดจะใสเม็ดสวยนะครับเม็ดใสจะไม่ค่อยมีเม็ดดำเขาช่วยกันคนละอย่างนะครับอัตราการใช้ก็อยู่ที่ ถ้าใช้โดรนอ่ะง่ายดีคือใช้โดรนอ่ะต้มใช้1ขวดเนี่ย ฉีดอยู่ในเรทไม่เกิน10ไร่กำลังดีนะครับพอดีเลย10ไร่เนี่ยได้พอดีเลย7 ไร่8ไร่9ไร่พอดีห้ามเกิน10แต่ถ้า5ไร่เนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เยอะถ้าแค่5ไร่นะเราก็ใช้แค่ครึ่งขวดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเขาช่วย แต่ละเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเนาะอามูเล่ออติว่าแต่ออติว่าต้อมฉีดช่วงข้าวตั้งท้องนะครับเขาช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราเหมือนกันนะครับแต่จะช่วยดีกว่าอามูเล่มันเหมือนว่า ออติว่าจะเป็นช่วงข้าวท้องงี้ดีกว่าเนาะอามูเล่เป็นข้าวออกแบบเนี้ยแค่เนี้ยพอเลยคือเขาก็จะช่วยเกี่ยวกับเชื้อราเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเชื้อราเหมือนกันเลยแต่อาโมเล่เขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำสร้างน้ำตาลสร้างแป้งสร้างน้ำนมทำให้น้ำหนักดีข้าวเต็มโครงแล้วก็เมล็ดใส เมล็ดจะสวยจะใสแล้วก็ที่พี่ๆน้องๆสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดแตกไหมจะแตกหรือเปล่าจะอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่เกี่ยวครับมันคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวนะไอ้เมล็ดแตกเมล็ดอะไรนะไม่เกี่ยวเนาะเพราะต้อมได้สอบถามแล้วนะครับไม่มีนะครับก็ลองไปพิจารณาดูเนาะอามูเล่กับอติว่าเลือกใช้ได้นะครับเป็นตัวยาที่มีมานานแล้วแล้วต้อมมั่นใจว่าได้ผล นะครับได้ผลดีมากต้อมใช้มาโดยตลอดนะครับช่วงข้าวตั้งท้องนะครับฉีดได้เลยข้าวเริ่มต้นกลมฉีดได้เลยนะครับอย่าให้ข้าวออกมาแล้วมาฉีดออติว่านะครับคือมันจะไม่ค่อยทันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เนาะฝากพี่ๆน้องๆทั้งฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับหรือพันธุ์ข้าวหรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมได้หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube 0994199366